สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ขับรถลุยน้ำท่วมอย่างไร ไม่ให้เครื่องยนต์พังในช่วงหน้าฝนนี้ ในช่วงที่ฝนตกชุกเช่นนี้นะครับ หลายพื้นที่อาจจะมีน้ำท่วมขังได้ ซึ่งการขับรถลุยน้ำท่วมควรใช้ความระมัดระวังมากขึ้นเป็นพิเศษ หากขับรถฝ่าไปยังจุดที่มีน้ำท่วมขังสูง เครื่องยนต์อาจดูดน้ำเข้าไปจนทำให้เกิดความเสียหายได้ เกิดเป็นภาระค่าซ่อมหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนบาทเลยนะครับ วันนี้นะครับผมขอแนะนำวิธีการขับรถลุยน้ำท่วมอย่างไร ไม่ให้เครื่องยนต์พังมาฝากกันครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หนึ่ง ประเมินความลึกเสียก่อน ก่อนจะเริ่มขับรถลุยน้ำท่วมนะครับ ควรประเมินความลึกของระดับน้ำด้วยสายตาเสียก่อน หากน้ำท่วมขังเสมอระดับฟุตบาท ก็คาดคะเนได้ว่าความลึกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร ซึ่งเป็นระดับสูงสุดเท่าที่รถเก๋งจะผ่านไปได้อย่างปลอดภัยนะครับ ดังนั้นนะครับ หากเห็นว่าน้ำท่วมมิดฟุตบาท ก็ควรหลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นจะดีกว่านะครับเว้นแต่เป็นรถยกสูงหรือรถกระบะก็อาจพอผ่านไปได้ครับ สอง ควรปิดแอร์เมื่อน้ำท่วมสูง หากพบว่าน้ำท่วมสูงในระดับแตะใต้ท้องรถ ควรรีบปิดระบบปรับอากาศโดยทันที เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายกับพัดลมในห้องเครื่องยนต์ ซึ่งอาจนำไปสู่อาการ overheat หลังลุยน้ำได้นะครับ สาม เลือกเลนให้เหมาะสม ควรเลือกใช้เลนที่มีระดับน้ำต่ำที่สุด ซึ่งโดยมากแล้วเลนที่อยู่ชิดฟุตบาทจะมีระดับน้ำลึกกว่าเลนที่อยู่ถัดออกไป ซึ่งผู้ขับขี่สามารถสลับเปลี่ยนเลนไปมาได้ตามความเหมาะสม โดยยึดความปลอดภัยเป็นสำคัญนะครับ สี่ ใช้ความเร็วให้ต่ำที่สุด อย่าเข้าใจผิดว่าการขับรถลุยน้ำจะต้องเร่งเครื่องสูงเพื่อป้องกันรถดับ เนื่องจากขณะเร่งรอบสูง เครื่องยนต์ก็จะดูดเอาอากาศจากท่อไอดีเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ เพิ่มโอกาสเสี่ยงที่น้ำจะถูกดูดเข้าเครื่องยนต์จนทำให้ก้านสูบงอหรือหักได้ ทางที่ดีนะครับ ควรหลีกเลี่ยงการเร่งรอบสูง ใช้ความเร็วช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้ วิธีนี้นะครับ ช่วยให้มีโอกาสรอดได้มากกว่าครับเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะช่วยให้คุณปลอดภัยจากการขับรถลุยน้ำท่วมแล้วล่ะครับ
เป็นยังไงกันบ้างผมเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ